สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีขอนำเสนอสรุปภารกิจเด่นจังหวัดราชบุรีช่วงเดือนมีนาคม 2567 เริ่มจากกิจกรรมแรก วันที่ 5 มีนาคม 2567 ที่ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานพิธีถวายภัตตาหารพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลัง ปีพุทธศักราช 2567 มีพระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงรวมทั้งสิ้น 618 รูป วันที่ 19 มีนาคม 2567 จังหวัดราชบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรกลางน้ำเสริมสิริมงคลเมืองราชบุรีสายนาทีแม่กลอง ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจต้อนรับราชบุรีเกม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน นางพรศรีตรงศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 73 รูปบนสะพาน M4 ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาเทศบาลเมืองราชบุรี วันที่ 21 มีนาคม 2567 นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกมที่สนามดราก้อนโซลาพาร์คสเตเดียม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย นักกีฬาและประชาชนชาวราชบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก พิธีเปิดเริ่มด้วยการแสดง 3 ชุดประกอบไปด้วย ระทึกก้องกังสดาล ดำรัสเริ่มยาตราทัพ และพยุหยาตรา จากนั้นขบวนพาเหรดนักกีฬาเข้าสู่สนาม และจุดไฟในกระถางคบเพลิง เป็นสัญญาณเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 39 อย่างเป็นทางการ วันที่ 22 มีนาคม 2567 นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นางพรศรีตรงศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรี พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวจัดงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 ณ บริเวณโดยรอบศาลากลางจังหวัดราชบุรี วันที่ 27 มีนาคม 2567 นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลโทมนิต สิริรัตนากูล เจ้ากรมการทหารช่าง พร้อมด้วยนายทหาร และส่วนราชการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแม่กลองที่บริเวณสะพาน M4 โดยว่ายจากฝั่งตลาดเก่าโคยกี้เทศบาลเมืองราชบุรีไปยังฝั่งกรมการทหารช่างระยะทางประมาณ 145 เมตร กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงมหกรรมกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ทั้งนี้สะพาน M4 เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมจนถึงงานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ นางพรศรีตรงศิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเยี่ยมบ้านครัวเรือนยากจน TPMAP และไทย QM เพื่อกำจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยความเอาใจใส่ประกอบไปด้วยอำเภอเมืองราชบุรี 1 รายอำเภอสวนผึ้ง 6 รายและอำเภอโพธาราม 7 ราย นางพรศรีตรงศิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีพร้อมคณะเข้าเยี่ยมและให้กำลังใจนักเรียนโรงเรียนวัดอรัญญิกาวาสโดยให้คำแนะนำคำปรึกษาให้กำลังใจและให้ความอบอุ่นเสมือนเป็นผู้ปกครองพร้อมทั้งแนวคิดและแนวทางให้นักเรียนขยันหมั่นเพียรและมีความตั้งใจที่จะศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นตามความสามารถของแต่ละคนเพราะเด็กในวันนี้คืออนาคตที่ดีของชาติ นางพรศรีตรงศิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดราชบุรีลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอำเภอโพธารามซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นบ้านของนายชัยยาสำราญอยู่ได้รับความเสียหายทั้งหลังโอกาสนี้ได้มอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือในเบื้องต้นเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีจัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจสายธารน้ำใจสายใยกาชาดประจำปี 2567 มีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนางพรศรีตรงศิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีร่วมรับมอบเงินสดและสิ่งของจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเพื่อนำไปออกร้านมัจฉากาชาดในงานท่องเที่ยวราชบุรีของดีเมืองโอ่งและงานกาชาดประจำปี 2567 จัดขึ้นในช่วงวันที่ 31 มีนาคมจนถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 และนี่ก็คือภารกิจเด่นจังหวัดราชบุรีช่วงเดือนมีนาคม 2567 ค่ะ